มาติดป้ายงานวัดครับ งานฉลองศาลาครับพี่น้อง ป้ายบักอย่างใหญ่เลยครับ ติดอยู่ปากทางเข้าบ้านนี่แหละครับ
ป้ายเขามาเขียน ผมเป็นคนปากร้ายเนี่ย ผมไม่ใช่คนปากหวานเนี่ย
ผมมีทุกอย่าง ผมพร้อมทุกอย่าง
ป้ายใหญ่ ป้ายใหญ่ แข็งแรงบ่ โอ้ แข็งแรง แข็งแรง เอาเลย
ถูกเสาไฟปะนะ ลมมันจะพัด ได้ปะ
ติดป้ายครับ อ่ะ
ก็เอาแทกดูก่อน เอาไปตามใส่เสาด้วยนะ เอาตรงนั้นก็ได้ผู้ใหญ่เปา เอาแค่ปลายมันนั่นแหละ เออ ถอยหลัง
ตั้งเลยกัน ทิ้งเลยก็ได้เนี่ย เอาขึ้นเสาเลย
เออ เอาแค่เสาเลย ตามเลย ผู้ใหญ่เปา เอาแค่ตามมันน่ะ เอาแค่ข้างมันตามนะลุงพึ่ง
เอาลอดนะที่เอาขามาที่ เออ นั่นละ ตั้งขึ้น
เออ พอ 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 เราจะได้รู้ว่าเสามันอยู่ตรงไหน เอาแค่นั้นเอง
เอายาวๆ ไม่ยังสั่นน่ะ นั่นเอายาวๆ มาใส่เลยน่ะ นี่ไงน่ะ
เอาเสายูคาดีกว่าลุง
ยูคามาใส่เลย
เอาต้นใหญ่นะลุงหมายเอาไหม ลุงพึ่ง ลุงพึ่ง ตรงเข่าลุงพึ่งเนี่ย นี่ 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 นี่
ตรงนั้นนะ ตรงมัน
ตรงเข่า เออ นั่นละ นั่นละ เอามาตอนนั้นมา
มัดขาพุ่นแล้ว
อ้าว เนื่องมา เนื่องมา
เรายกมาเลย ยกมา ยกมา
ขาเลย
ฮะ ผ้าเลย เอาออกไปก่อน
เอาปีนใส่เรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นมาเนาะ
ยก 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 ยกตรงนี้ ลุงพึ่ง ถอยหลังมายก
ปีนไปไปนะ ปีน
เนี่ย ลุงหมายชอบดูนี่
ใส่ขาเลย
นี่นะ
ไปเอาปีนก่อน ไปพุ่นเลย ไปพุ่นเลย ไปขาพุ่นเลย ลงมา ผู้จักเราไปพุ่นเลยมันนี่
บนนี้ไปได้ไหมเนี่ย
เอาไปมัดพงมัดผ้าบ่เนี่ย ติดป้าย งานบุญวัดอุดรบ้านคูครับ ติดไว้แต่เนิ่นๆ นี่แหละ เดี๋ยวผู้เพิ่นสัญจรไปมาเพิ่นสิได้เห็นครับ
เดี๋ยวก็มารับดีๆ นะ
อ้าว ได้ฤกษ์งามยามดีแล้ว ขึ้นป้ายงานบุญบ้านเฮาครับบัดนี้ โจมคนละทางเลย งานบุญฉลองศาลายกช่อฟ้า วันที่ 31 วันที่ 1 ธันวาคมครับ 31 ธันวา 2566 ถึงวันที่ 1 มกรา 2567 ครับ งานบุญฉลองศาลาการเปรียญหลังใหม่วัดอุดรบ้านคูของเฮาครับ ครับ นี่ก็ติดป้ายใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับ ครับ ติดป้ายอยู่ปากทางเข้าบ้านคูเลยครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับเด้อ วันที่ 31 ธันวา 2566 ครับ 1 มกรา 2567 ครับ มีงานครับ ฉลองศาลาการเปรียญหลังใหม่ครับ ยามเว็นก็มีหมอลำครับ สองมื้อ ยามคืนก็มีหนังสองมื้อคือกันครับพี่น้อง เชิญมาร่วมทำบุญนำกันครับ
มัดทีละขวาข้างล่างไปผู้ใหญ่
มันมีที่เหยียบอยู่
ของนี่ก็มัน
มัดต่อบนเลยนะ เนี่ย ลวดอยู่กับตาเนี่ย
ใกล้เสร็จแล้วล่ะครับ ป๊าด ป้ายสวยงามครับ นี่เบิ่งไกลๆ ครับพี่น้อง นี่แหละ หมอลำคู่ขวัญ สมบูรณ์ปากไฟครับ มายุรีดาวกระจายครับ วันที่ 31 ธันวา 2566 ครับ กลางวัน แล้วก็วันที่ 1 กลางวันครับ มกรา 2567 โชคชัยน้อยดาวเหนือกับลุงลาวัลย์เสียงทองครับนี่ กลางคืนก็ชมภาพยนตร์ครับ วันที่ 31 กลางคืน วันที่ 1 กลางคืนก็ภาพยนตร์ครับ สองคืนครับ คุณน่ะ ชัดเจนมาก รถมาฝั่งนี้ก็เห็น รถมาจากนาโพก็เห็น ขี่เข้ามาก็เหลียวเห็นเลยล่ะครับ อยู่ปากทางเลย ป้ายปากทางบ้านคูเลยครับ
ให้เป็นคนดีๆ เลย ยืดให้พร้อม
ครับ ติดอยู่หน้าปากทางเข้าบ้านคูเลยครับพี่น้อง ป้ายงานบุญฉลองศาลาครับ ขับรถมาจากทางบ้านบงก็เหลียวเห็นชัดเจนดีครับพี่น้อง นาโพก็เห็นครับทางพี้ ป้ายเฮาก็ใหญ่ ตัวหนังสือชัดเจนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ ติดป้ายเรียบร้อยแล้ว มัด มัดดีๆ ลมไปหยิบบ่พัดลม
หาธงสวยๆ มา นี่ไง ผมตอบไปนะ ขึ้นเลย บ่ต้องมันยัน ผมมันน่ะขึ้นไป